แต่สิ่งที่ข้าเป็นห่วงที่สุดนั่นคือน้องสาว น้องสาวข้าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กลุงแม่ไรๆไม่ตอบไม่ว่าใครไม่ใครกล้ารังแก
ช่วยด้วย พี่สมศักดิ์ช่วยด้วย
สมศรี
เอาแล้วได้ยินเสียงน้องสาวมีปัญหาพี่ชายก็ต้องไปช่วยครับ
เสือกใจเย็นพี่ เสือกใจเย็นพี่
ปะโท
เสือก
เฮ้ย
ตบหน้ากูอย่างนั้นเหรอ
อะไรของมึงเนี่ย
แอบรักเธอมาตลอดแต่เธอไปกอดกับใครเขาฉันตามติดเธอมันครับ
อะไร
โปรโมทใหม่มั่งไม่ได้เลย
ไม่ต้องโปรโมทหรอกเพลงมันดังอยู่แล้ว
ไม่
เฮ้ย
อ้าวนี่
มึงทำอะไรเนี่ย
จะทำอะไรก็ไล่ตีน้องสาวขึ้นมาคุณสมศักดิ์
มึงเป็นใครวะกล้าไล่ตีน้องกู
จะเป็นใครแล้วก็เป็นลุงไง
ลุงอะไร
ไอ้เสือกคนใช้ของคุณ
มึงนี่มันนะมึงนี่มันเสือกสมชื่อกูเนี่ยจะสั่งสอนมึงไว้นะว่าน้องสาวกูเนี่ยกูเลี้ยงมาไม่เคยให้ใครเนี่ยตีสักทีกูยังไม่เคยพ่อกูจะตียังไม่เคยเลย
กำนันสด จริงครับท่าน แต่ว่า
มึงหยุดเดี๋ยวนี้มึงหยุดมึงหยุดกูเนี่ยจะสั่งสอนให้มึงรู้ไว้นะทีหน้าทีหลังมึงอย่ามาทำแบบนี้อีกนะไอ้เสือก
ไอ้บายคอจริงเอ้ย จริงครับท่าน
กูจะบอกมึงไว้สุดท้ายเลยว่าวันนี้นะถ้ามึงไล่ตีน้องกูมึงเห็นดีกับกู
ไอสัตว์นี่ใครอ่ะ
เฮ้ย มึงอะไรของมึงเนี่ย กินเหล้ากูยังมาหาเรื่องกูอีกเฮ้ย
ขอโทษครับ ครับ
มึงไล่ตีน้องสาวกู
อ้าว
มึงอยากจะมีปัญหากูหรือไม่เติ้ลเฮ้ย
เออเออเออ
โอ้โห นี่
คุณครับ
ทำไม
ทำไมจะมีปัญหาไม่ได้ผมเนี่ยรุ่นราวคราวเดียวพ่อ
มึงเนี่ยมันลูกน้องพ่อกู นี่
ขอบใจเธอมากนะแม่จันแรม ผมเนี่ย
เดี๋ยวกูเนี่ยนะจะสั่งสอนมึงให้พ่อกูจัดการมึง
ช่วย ทำไม สัตว์แม่งให้จนได้อะ
เฮ้ย
จะสั่งสอนอะไร
กูจะบอกมึงให้นะ
ว่า
กูเนี่ยรักน้องสาวกูที่สุด กูไม่เคยรักใครขนาดนี้มาก่อน
ใช่
เจ็บตรงไหนไหม
มันไม่ทำหนูอ่ะ
เจ็บตรงไหนไหมเนี่ย
มาติดตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่เป่าให้เอามา
กูว่าไอ้สองพี่น้องเนี่ยแปลกๆ
ทำไม
กูว่าน่าจะได้กันเชื่อกูเลย
<laughs>
น่าสองพี่น้องกูว่าน่าได้กันแน่เลย
เขารักกันพี่น้อง
ก็มาเตะหนูตรงนี้ตรงนี้หนูก็เจ็บอ่ะ
จริงเหรอโอ้โหมันทนไม่ได้มันทนไม่ได้
เออตรงนี้
ต้องไปเอารางวัลเลยทีนี้ คนไม่ได้ต้องไปเอารางวัลเลย
ผมไม่ได้แต่ไปเอารางวัลเลยนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมการหลง
ฉันไม่เป็นไรพี่เสือกฉันขอบคุณพี่มากที่ปกป้องฉันนะพี่
ไม่เป็นไรจ้ะพี่จะดูแลเธอเท่าชีวิตพี่
ขอบคุณพี่มาก
ฉวยโอกาสมึงอะ
ลุงไอ้เสือก
ว่ายังไง
พ่อที่เคยสั่งสอนไว้แล้วไม่ว่าใคร ห้ามทำร้ายน้องสาวสมศรีไม่งั้นมึงตาย
เฮ้ย
อ้าวอยากมีเรื่องกับลุงได้พี่น้องในสายเดียวกันถ้าเกิดวันนี้พ่อแม่ไม่ยอมสอนเดี๋ยวกูลุงคนเนี้ยจะสอนมึงเอง
โว้ย
มึงเข้ามา
พี่เสือก
เฮ้ยระวังไปเร็วไปเร็วไป
เอาแล้วครับ
เสือก
ไปไป
เฮ้ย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 
เสือกใจเย็นพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้เฮ้เฮ้ แฮ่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 
โอ้ย
แฮ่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 
โอ้ยชิบหาย กูเหนื่อยแย่แล้วเนี่ย